แต่คิดว่าไม่เหมือนเงาะกระป๋องเขาหรอก <laughs> ไม่ต้องถามนะใครจะอร่อยกว่ากัน เราก็จะเสียบเข้าไปที่หัวมันอ่าฮะแล้วเราก็จะคว้าน ครับ แต่นั่นแหละนี่คือผมนี่ไหมถามว่าทำได้ไหมเนี่ยไม่ขาดก็ทำได้ สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ทำเงาะกระป๋องกันกินเองที่บ้านแล้วเราจะมาทำกับน้องซึ่งถ่ายผมอยู่หลังกล้องเราจะมาดูว่าเงาะกระป๋องที่เราทำเองเนี่ยจะเหมือนกับเงาะกระป๋องที่เราซื้อกินหรือเปล่าง่ายๆไม่มีอะไรมากมันก็แค่การที่เรามีเงาะ แล้วเราก็ปอกมันแกะเอาเม็ดออกแล้วเราก็ไปทำตัวน้ำเชื่อมเอาเงาะไปใส่ในน้ำเชื่อมที่เราทำเอาไว้รอให้มันหายร้อนเรียบร้อยใส่น้ำแข็งทานได้เลยเริ่มจากการแกะเงาะครับนี่คือขั้นตอนที่ยากที่สุดเราจะต้องปอกเปลือกเงาะก่อนโดยหลายที่เขาก็แนะนำให้ใช้เป็นมีดแกะสลักโค้งๆแล้วก็คว้านเอาแต่ว่ามันอาจจะอันตรายสำหรับน้องๆหนูๆที่บ้านที่จะอยากจะลองทำเองมีดแกะสลักอาจจะไม่ได้มีทุกบ้านแต่ช้อนเชื่อว่ามีทุกบ้านแน่นอนเราจะใช้ช้อนมาแกะให้ดูว่ามันทำได้ไหมโอเคนะนี่ขั้นตอนแรกหลังจากก่อนก่อนจะทำทุกอย่าง ล้างมือก่อนให้สะอาดเพราะเราต้องจับเงาะอย่างนี้นะแล้วเราก็ดันเข้าไปนี้ เราก็จะเสียบเข้าไปที่หัวมันอ่าฮะแล้วเราก็จะคว้าน ดันเข้าไปก็ประมาณนี้ความสวย <laughs> ก็ จะไม่ได้สวยมากนะออกมาเนื้ออย่างนี้เม็ดออกมาแล้วทำวนไป วันนี้เรามีเงาะปริมาณเท่าไหร่ สองสาม โลได้แต่เราอาจจะลองทำดูก่อนไม่ทำทั้งหมดนี่นะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเงาะที่เราแกะออกมาเนี่ยปริมาณแค่ไหนนี่นะก็ เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไป เออ แล้วก็แกะเนื้อออกมา แต่นั่นแหละนี่คือผมนี่ไหมถามว่าทำได้ไหมเนี่ยไม่ขาดก็ทำได้แต่ว่าเห็นไหม ตากล้องเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมมันไม่ขาดก็ได้ก็เป็นชิ้นกลมแบบนี้นี่ ก็สามารถทำได้ด้วยช้อนเหมือนกันก็ค่อยๆทำกันไปใครอยากได้สวยก็ค่อยๆปานี่ทำไป ทำงี้เราจะทำงี้วนไปจนครบจำนวนปริมาณเงาะที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูต่อว่าขั้นตอนต่อไปเป็นอะไร ไวเหมือนตัดต่อมาแล้วครับเราแกะได้เรียบร้อยปริมาณเท่านี้นี่ เราก็ต้องล้างมันให้ สะอาดนะครับ อืมประมาณ น้ำเปล่าลงไปต้ม ก่อนอ่าเราจะกะเอานะ น้ำเปล่าขวดนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตร เราจะใส่ลงไป ประมาณนี้หนึ่งลิตรได้ อืม ประมาณหนึ่งลิตรกว่าๆกะกะเอาครับไม่ต้องรอน้ำเดือดนะแล้วเราก็เติมน้ำตาลเข้าไปกะปริมาณเอาชอบหวานมากหวานน้อยผมก็ลองทำครั้งแรกลองกะกะดูก่อนนะไม่มีน้ำตาลทรายขาวปกติอันนี้เป็นน้ำตาลเบเกอรี่ก็จะเม็ดละเอียดกว่าน้ำตาลทรายขาวปกตินิดนึง อืมเราก็ใช้ได้ ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนแล้วก็ คน คนไปงี้อืมให้น้ำตาลละลายแต่อันนี้มันเป็นน้ำตาลเบเกอรี่มันก็จะละลายง่ายหน่อย บางที่เขาเติมเกลือนิดนึงเราจะเติมเกลือด้วยดีไหม เราจะใส่เกลือไปนิดเดียว นิดเดียวพอเกลือไปน่าจะเค็ม นี่แล้วพอละลายแล้วก็ไม่ต้องถึงกับน้ำเดือดเราก็ใส่ เงาะของเราที่คว้านเมล็ดแล้วก็นี่ไหมก็ใกล้เคียงนะใกล้เคียงกับเงาะกระป๋องที่เราซื้อกินอยู่อาจจะไม่ได้สวยทุกลูกแต่ก็นี่เราทำกินเองก็ เห็นไหม ง่ายๆใส่ไปเลย โอเคครับเดือดประมาณนี้นะ ก็ให้มันเดือดซะหน่อย ประมาณนี้เราคิดว่าก็น่าจะพอได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟ โอเคปิดไฟเลย ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ทิ้งพักไว้ให้มันเย็นหายร้อนแล้วก็ใส่น้ำแข็งหรือแช่เย็นแล้วกินนะสดชื่นเลยเรารอดูให้มันหายร้อนก่อนแล้วก็เราจะมาลองชิมตอนที่มันเย็นแล้วแล้วเดี๋ยวพอมันเย็นมันเสร็จแล้วเป็นยังไงเรารอไปดูกัน โอเคตอนนี้ก็เราแช่เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะมาลองชิมกันว่าผลประกอบการเราจะเป็นยังไงสำหรับการลองทำเงาะในน้ำเชื่อมหรือเงาะกระป๋องหรือเงาะลอยแก้วครั้งแรก เราจะตักแบ่งมาก่อน ก็จากสิ่งที่เห็นคือมันจะมีความขุ่นๆขึ้นอ่ะเนื้อมันจะมีความออกแดงๆดำๆเพิ่มขึ้นนิดนึงช้ำๆแล้วเราก็แยก ตักแยกมาชิมสักนิดนึงก่อน <laughs> อย่าเพิ่งชิมเยอะเลยแล้วก็อันนี้เราก็ ใส่น้ำแข็งมาแล้วด้วยอย่างนี้ แต่คิดว่าไม่เหมือนเงาะกระป๋องเขาหรอก <laughs> ไม่ต้องถามนะใครจะอร่อยกว่ากันนะ ชิม อืม ชิมน้ำ อืม จะว่าเหมือนไหมเนี่ยก็ไม่เหมือนนะแย่ไหมก็ถ้าถ้าภาพจำเราเป็นเงาะกระป๋องสีแดงๆที่เราเคยกินเนี่ยก็คืออาจจะรู้สึกแตกต่างอาจจะรู้สึกไม่ชอบนะแต่ถ้าเราไม่ได้มีภาพจำเป็นเงาะกระป๋องอันนั้นลบไปก่อนแล้วมองว่ามันเป็นของมันแบบเนี้ยโอเคไหมโอเคนะกินได้ไม่ได้หวานจนเกินไปอ่ะหวานแบบโอเคแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งหน่อยหนึ่งก็ชื่นใจแต่ส่วนเนื้อเนี่ยไม่ได้มีความดูแบบเด้งๆเท่ากับเงาะกระป๋องอ่ะอันนี้ถ้าเราพยายามจะเปรียบเทียบกับตัวเงาะกระป๋องนะเพราะว่าทุกคนน่าจะเคยกินเออเนื้อมันจะไม่ได้เด้งเท่าก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของที่มาของตัวเงาะสดด้วยแหละว่าเออเราเลือกเงาะแบบไหนมาไอ้เงาะที่ผมเอามาใช้มันอาจจะไม่ไม่ค่อยได้สดสดลูกใหญ่ๆเท่าไหร่แล้วอ่ะมันเริ่มที่จะเหี่ยวแล้วก็คิดว่ากรรมวิธีก็คงมีผลส่วนเรื่องน้ำไออันเนี้ยของเราเนี่ยมันจะมีมันจะยังมีรสชาติของเงาะอยู่มันจะมีกลิ่นของเงาะอยู่เวลาเงาะสดๆที่เราแกะกินมันเนี่ยมันจะมีเรื่องของน้ำน้ำของเงาะมันเองอะเอออันเนี้ยแล้วมันยังมีอยู่ในเนี้ยแต่ในเงาะกระป๋องเราเนี่ยมันจะไม่มีรสชาติของเงาะเลยอะเวลาเราปอกเงาะแล้วมันมีน้ำของเงาะออกมาเนี่ยอันนี้มันจะมีน้ำรสชาตินี้อยู่แต่ในเงาะกระป๋องที่เราเคยกินเนี่ยมันไม่มีรสนั้นนะแล้วก็การปอกแบบนี้เนี่ยอย่างที่บอกมันง่ายสะดวกกว่าหน่อยนึงคือเรียกว่าไม่อันตรายเท่าใช้ตัวมีดอันนั้นแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เนียบเท่าแล้วก็ไอตัวเปลือกเปลือกของเมล็ดเนี่ยติดเข้ามาอยู่และไอตัวเปลือกที่ติดมานี่แหละก็น่าจะทำให้สีมันเนี่ยเปลี่ยนออกคล้ำๆลงไปนิดนึงคิดว่าน่าจะมาเพราะไอตัวเปลือกนี่แหละที่ติดมาเลยทำให้สีเป็นอย่างนี้อืมโดยรวมคิดว่าใช้ได้นะผ่านลองทำเนี่ยก็อยากให้ไม่มีตัวเปลือกเมล็ดเนี่ยติดมาอาจจะต้องล้างให้มันเยอะกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าเราต้องบีบเนื้อมันตอนเราล้างเนี่ยเพื่อให้น้ำของเงาะมันได้ออกไปบ้างอาจจะดีกว่านี้เพราะว่าอาจจะไม่มีตัวกลิ่นของเงาะแต่คือมันไม่ได้แย่มันก็เป็นกลิ่นของเงาะนั่นแหละโดยรวมถือว่าใช้ได้ครับสำหรับการทำครั้งแรกแบบนี้ก็ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับได้เห็นพี่ปะเนี่ย
เห็นครึ่งตัว
เห็นเห็นครึ่งตัวขึ้นมาอย่างนี้ถูกไหมหรือครึ่งตัวลงมา
ครึ่งตัวลงล่าง